นี่ครับ นี่คืออาการของมันนะครับ ก็คืออาการ ไม่ตัดการทำงานนะครับ นี่คืออาการยอดฮิตเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับผม วันนี้มาดูสินค้า ลูกค้าส่งเข้ามาซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้า โปโลนะครับ เป็นเครื่องฉีดน้ำนะครับ ตัวนี้สำหรับพวกล้างแอร์นะครับ ตัวนี้วันนี้ลูกค้าส่งเข้ามาว่า มันฉีดแล้วมันไม่ตัดการทำงานนะครับผม เดี๋ยวมาลองเช็คกันนะครับว่าเป็นไงนะครับผม นะครับอย่างแรกก็ จ่ายไฟเข้าเช็คดูเครื่องก่อนนะครับว่า เครื่องมันติดไม่ติดนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็เครื่อง ทำงานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราไปเทสใส่ ระบบน้ำดูนะครับว่า มันจะทำงานยังไงพอดีลูกค้าแจ้งมาว่ามันเวลาใช้งานแล้วเครื่องมันไม่ตัดนะครับ นะครับหลังจากที่เรา เช็คเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเช็ค ปล่อยน้ำเข้าไปนะครับ ว่าเป็นไงนะครับ การก็คือเบื้องต้นเราทราบมาอาการก็คือมันทำงานแล้วมันไม่ตัดการทำงานนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นระบบ auto stop นะครับ ก็คือกดติดปล่อยดับนะครับผม เรามาลองกันนะครับผม นี่ก็ปล่อยไล่น้ำก่อนนะครับผม อันนี้ไม่ใช่ปืนของมันนะครับ อันนี้ปืนของคาเชอร์นะครับผมพอดีลูกค้าไม่ได้เอาปืนกับสายมานะครับ เปิดเครื่องเข้าไป เนี่ย นี่คืออาการ นี่คือรั่วมันต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งรั่วไหม นี่ครับ นี่คืออาการของมันนะครับ ก็คืออาการ ไม่ตัดการทำงานนะครับ นี่คืออาการยอดฮิตเลยนะครับเนี่ย เราพอรู้เบื้องต้นแล้วนะครับว่าอาการเป็นไงครับ เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องเช็คกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปเปิดเครื่องเช็คกันนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาถอดกัน ดูนะครับผม บอกเสียงเพลงนะเสียง
โอ้แม่นมันเป็นชุดสมัยตัว สิเมาดีกรี
นะครับถอดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อย่างแรกก็ดูชุดนี้ก่อนเลยครับเพราะว่าชุดนี้เป็นชุด auto stop มันนะครับผม นี่คือชุด pressure switch แล้วมันก็จะมีชุดคิดตัวหนึ่งอยู่นี้ ทำหน้าที่เวลาแรงดัน มีแรงดันปุ๊บมันก็จะมาเตะสวิตช์ให้หยุดการทำงาน เดี๋ยวมาดูชุดนี้ว่ามันมีปัญหาส่วนมากจะเป็นตัวนี้มีปัญหานะครับเครื่องทำงานปกติแรงดันอะไรปกติ เนี่ยชุดเนี้ย นี่ครับนี่คือ limit switch เวลามันดันมีแรงดันสร้างแรงดันขึ้นมามันก็จะมาเตะ limit switch ตัวนี้ ให้ตัดการทำงาน อันนี้ก็คือมันจะอาการของมันก็คือจะแตะบ้างไม่แตะบ้างนะครับมันก็เลย ดังติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักนะครับผม เบอร์24 นี่คือชุดคิดครับ อันนี้ก็จะมีสปริงตัวหนึ่ง นี่เป็นวาล์วกันกลับ
ค่ะศูนย์บริการขอนแก่นค่ะ
ก็จะอยู่ตรงนี้
ลูกค้าต้องการประมาณกี่นะคะ ถ้าตัวใหญ่คือที่เราไม่มีมาโชว์ค่ะตัวเล็กลูกค้าต้องไปสั่งแบบเหมือนเป็นลำดับถ้าลูกค้าเข้าไปใช่ไหมคะ พอดีว่าเราจะมีพวกร้านค้าตัวแทนแนะนำค่ะหลักคือเราจะเป็นโชว์รูมแล้วก็เป็นดูแลการขายอะค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจถ้าลูกค้าสนใจก็ได้จะติดต่อร้าน
นี่ครับจะเป็นชุดนี้
dealer ให้ลูกค้าเข้าไปดูราคาแล้วก็ถ้าตัวใหญ่ต้องมีมัดจำก่อนค่ะที่จะสั่งของให้ อ๋อใช่ค่ะคือลูกค้าจะสั่งโดยตรงจากกรุงเทพก็ได้ค่ะที่เข้าได้เรา
เนี่ย ตัวเนี้ยมันก็คือมันตัวปิดวาล์วกันกลับก็คือ
ใช่ค่ะไอ้
โซว่าตัวนี้มันรั่ว
ตัว ซีเมนนะคะ
มันก็จะไม่มีแรงดันนะครับ ไปเตะสวิตช์
ใช่ใช่
มันก็จะมีบ้างไม่มีบ้างนะครับแรงดันที่ไปเตะสวิตช์ก็จะทำให้เครื่อง
ตัวไหน
ตัดการทำงานบ้างไม่ตัดบ้างนะครับ
ถ้าพวกเราจะต้องการเองค่ะพวกเป็น
ก็จะเป็นอาการตึกตักตึกตักตึกตักเราก็จะเปลี่ยนชุดนี้ เราเปลี่ยนชุดนี้แล้วมันจะมาพร้อมเซตเลยนะครับผม
บาลู
พร้อมเซต
บาลูโกโลเนี่ยคือเป็นแบรนด์ของบริษัทเรา
ตัวนี้เซตหนึ่งตัวนี้เซตหนึ่งเราจะเลือกเปลี่ยนตัวนี้ก่อน ชุดนี้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันปกติอยู่ แกนมันเตะปกติอยู่เพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวสร้างให้มันมาเตะ
ตัวเป็นสายพันธุ์เหรอคะ
มันจะเปลี่ยนชุด เบาไปพาร์ทมันนะครับตัวนี้
ไม่ค่ะพี่ส่วนมากตัวใหญ่อย่างเงี้ยมันถ้าเป็นร ร้านค้าตัวเราก็จะน้อย ส่วนมากมี100 100 150ถ้าตัวแหลกว่า
เนี่ยครับการทำงานของมัน
ถ้าลูกค้าสนใจก็เข้าร้านตามไปถ้าลูกค้า
เนี่ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะไปต่อฝั่งทางนี้ก็จะไปต่อสวิตช์ limit switch อันนี้แรงดันก็ดันเข้ามาทำให้สปริงเด้งเข้ามาอันนี้ยัน อย่างเงี้ย ครับ แต่ถ้าเกิดไอ้ตัวนี้มันรั่วไม่มีแรงดันอันนี้ก็ยันว่างมายันว่างนะครับ เราก็จะเปลี่ยนชุดนี้เลย เดี๋ยวไปหาอะไรมาเปลี่ยนก่อนครับ นะครับก็ต่อเลยครับผมได้อะไรมาแล้วนะครับผม อะไรนะครับผม
ว่าความกว้างสายพานใช่ไหม
อันนี้เป็นตัวเก่า
6 พันครับ6 ร่อง
นี่เป็นตัวใหม่
6 ร่องครับ
เราจะเปลี่ยนเลย แล้วเปลี่ยนชุดนี้ด้วย ชุดการกลับตัวนี้ด้วย
นี่ครับ
ชุดการกลับตัวนี้ด้วย
ตัวเรา
จะเปลี่ยนเลย
ร่องของเรา
ชุดนี้ก็จะอยู่นี่
ข้างในมีหกครับ
ชุดนี้ก็จะอยู่นี่ ชุดนี้ก็ยัดเข้าไปนี่
ถ้าร่องไหน1 2
ไม่สุด
5 7ครับผม ถ้าร่องนี้7ฟันมี6ฟัน7ร่อง ครับผม ครับผม
นี่ก็เข้าไปเลย
ได้ครับผม
เดี๋ยวดูสปริงกันเนี่ยอย่า
ครับครับครับ
ที่
ลืมเอาสปริงเข้าไป
ครับผมครับ
ที่ไล่แค่ว่ามีอะไรเนี่ยโอ้คันเตะ
สำหรับชุดนี้ก็จะเป็นชุดเตะ limit switch ประกอบทางด้านนี้นะครับ สำหรับอะไรพวกนี้ลูกค้าก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผม
เข้ามาเป็นหนึ่ง ตัวหนึ่ง ประมาณตรง
เช่น
30 48 48 เส้น
480 มิล
ที่ว่า โดยประมาณ
ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราเอาไป test เลยนะครับผม test แบบไม่ต้องใส่ฟ้านะครับ ครับก็ไล่น้ำก่อนนะครับต่ออุปกรณ์เข้าทั้งหมดก็ไล่น้ำให้มัน ให้พวกวาล์วพวกอะไรมันมีน้ำก่อนนะครับ มาเปิดเครื่องกันดูว่าเป็นยังไงมันจะหยุดการทำงานไหมเวลาเราปล่อยปืน นี่ครับมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับปกติ เนี่ย ก็คือเราเปลี่ยนถูกจุดแล้ว ก็คือเปลี่ยนชุด แกนเตะสวิตช์ ชุดวาล์วบายพาสนะครับผม เนี่ยมันต้องตัดการทำงานแบบนี้นะครับผม นี่คือทำงานปกติกดติดปล่อยดับ นี่คือปกตินะครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่เจอปัญหาแบบนี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมเบอร์ก็ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับหรือว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับผม ผมก็จะ มีบริการอะไรนะครับผม ก็อะไรก็ หาง่ายครับผมของเครื่องคอมโมโด135ของโปโลของเรานะครับผม ก็คลิปนี้ก็ อะไรที่พูดผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับท่านใดที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สร้างขึ้นมาสำหรับคนที่ ยังไม่รู้หรือว่าอยากซ่อมเองนะครับที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับผมก็ซ่อมไม่ยากครับผม แค่เรารู้อาการก็ซ่อมไม่ง่ายครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วคลิปหน้าจะทำเป็นรุ่นใหม่ให้ดูนะครับผมว่าอาการแต่ละอาการแก้ปัญหายังไงแก้ยังไงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผมช่องเครื่องมือช่าง KKC นะครับ สวัสดีครับ